อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พามาดูนะครับ เป็นบริเวณตลาดนะครับ ตลาดริมแม่น้ำสะแกกรังเนาะ ว่าตรงนั้นนะฮะ มันจะมีทำกับข้าวแล้วก็มีอาหารตามสั่งตรงนั้นตึกเนี้ยนะ แล้วก็ตึกท่านี้เขาจะขายอย่างเช่นอุทัยเบเกอรี่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตรง ถนนที่เราเห็นเนี่ย ประมาณช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยเขาจะทำเป็นถนนแบบขายของแม่ค้านะรถจะมาจอดอย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้เรายังเห็นรถจอดเนาะ แต่ว่าพอเย็นๆเนี่ยตรงรถอีขาวเนี่ยมันก็จะมีแม่ค้ามาแต่ช่วงเนี้ยเลยขึ้นไปหน่อยนะเขาจะทำถนนครับ ก็ น่าจะเสร็จผมไม่รู้ว่าเดือนหรือ2 เดือนเนาะเดี๋ยวตรงเนี้ยเขาอาจจะเลาะใหม่เนี่ยพวกอิฐพวกอะไรเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวเรารอดูนะว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะนะครับ สภาพจะเป็นอย่างที่ท่านเห็นเนาะ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นวัดอุโปสถารามเนาะนะที่ผมทำคลิปไปเมื่อกี้ครับ มันก็จะมีสะพานม่วงๆเนี่ยเห็นไหมฮะ ที่เราจะใช้เดินทางจากฝั่งเนี้ยเพื่อไปสู่ ทางนั้นเขาจะเป็นเนี่ย อะไรนะเกาะเทโพนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นตำบลน่าจะเป็นตำบลเกาะเทโพนะครับ ก็จะมีหมู่บ้านมีอะไรอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่ฝั่งทางนั้นอะถ้าน้ำมาเยอะจะท่วมครับ ต้องใช้คำนี้นะ ท่วมถ้าเยอะจริงๆนะท่วมนะครับ ดังนั้นมันเคยท่วมเนาะเคยท่วมถึงสะพานตรงที่เราเห็นนะ ท่วมแบบถึงสุดสะพานเลยนะ ซึ่งถ้าท่วมขนาดนั้นตัวเมืองอุทัยธานีฝั่งทางที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นะไม่เหลือครับท่วมเหมือนกันเนาะ แล้วก็วัดนี่ก็ไม่เหลือเหมือนกันเนาะนะครับ ก็ไม่รู้ทำไงนะถ้าน้ำเยอะ เราก็แก้ปัญหาไม่ได้เนาะ เนี่ยฮะสภาพเนาะ ก็เอาบรรยากาศมาให้รับชมกันนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ